รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะครับยี่ห้อ Sony โมเดล TCM-39 นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับแจ้งตำหนิก็คือปุ่ม กอขวา ไม่ตรงรุ่นนะแต่ใช้ได้นะครับใช้ได้ปกติเดี๋ยวจะกอให้ดูกอขวานะครับ กอซ้ายนะฮะได้ปกติทุกอย่างนะแค่มันไม่ตรงรุ่นนะครับแจ้งตำหนิแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบให้นะครับแจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอัดก่อนนะครับอัดจากช่องไมค์ในตัวของมันนะกด play บวก record นะครับ ทดสอบอัด1 2 3กอขวา ฟัง ตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับ เนี่ยฮะที่อัดเมื่อกี้นะ ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับ และด้านข้างนี้จะมีรูไมค์แล้วก็รูหูฟังนะครับ ตัวนี้ปรับช้าเร็วมอเตอร์ได้ปรับช้าเร็วเพลงได้นะครับ master มาตรฐานจะอยู่ตรงกลางมีขีดตรงนี้นะครับถ้าเร็วมาขวานะครับอันนี้ปุ่ม pause นะครับมีสายหิ้วให้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับมือนี้กอซ้ายกอขวาให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นะครับ อันนี้ฟังลำโพงในตัวของมันกัน ลำโพงมันตัวเล็กมันจะได้แค่นี้นะฮะจะให้เสียงมันดังกว่านี้ไม่ได้นะครับ เอาไว้ฟังแบบพอรู้เรื่องแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยถ้าเปิดดังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลำโพงมันตัวเล็กนะจะมีเสียงแตก เดี๋ยวผมจะลอง เสียบหูฟังดูนะครับ ผมเสียบออกขยายตัวนี้นะครับ พอร์ตนะครับ ไป อันนี้เพิ่มความเร็ว ไปทางขวานะครับ เนี่ยฮะเขาเรียก volume control speed นะครับ ถ้าเลื่อนมาด้านซ้ายจะช้า นะครับเลื่อนตรงกลางนี่จะ master เสียง ต้นฉบับของม้วนเทปนะครับ เลื่อนมาทางซ้ายจะช้านะครับ ปรับแต่งได้ครับ ขวาจะเร็วนะครับตรงกลางนี่คือพอดี balance นะครับ กอซ้ายนะครับ กอขวาปกติทุกอย่างนะครับโอเค เครื่องสวยนะฮะมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลา ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ2ก้อน นะครับอันนี้ผม test ด้วยการใช้ถ่าน2ก้อน หรือใช้ไฟ DC ได้นะครับ3โวลต์นะครับ ปรับช้าเร็วได้เสียงดีครับตัวนี้ ลำโพงในตัวนะฮะแต่เสียงไม่ดังมากลำโพงมันตัวเล็กนะครับ เสียงไม่หย่อนไม่ยานสายพานใหม่นะครับ auto shut off นะครับ auto stop โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับ หัวอ่านสภาพสวยนะครับเสียงดีนะครับเดี๋ยวกด play ให้ดู นะครับลูกยางสภาพดีเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ